บทความออนไลน์ อย่าให้ตำแหน่งเลขาสมช.เป็นแค่อะไหล่การเมือง โดยสมจิต นวเครือสุนทรเคยเขียนรายงานพิเศษในคอลัมน์หนึ่งกับต้นสังกัดเก่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกี่ยวกับปัญหาตำแหน่งเลขาสมช.ที่ลูกหม้อหมดโอกาสเติบโต เลยจะนำข้อมูลมารีวิวกันอีกรอบ เพราะสภาพการในปัจจุบันก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก ถ้าเราย้อนดูตั้งแต่ยุครัฐบาลชวนจะพบว่ามีเพียงสามรัฐบาลเท่านั้นที่ตั้งเลขาสมช.จากคนใน คือรัฐบาลชวนตั้งนายขจัดภัยบุรุษพัฒน์และรัฐบาลอภิสิทธิ์ตั้งนายถวิลเปลี่ยนศรี หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ต่างก็ใช้ตำแหน่งเลขาสมช.เป็นอะไหล่ให้กับฝ่ายการเมือง ได้จัดสรรแก้ปัญหาในวงการสีเขียวและสีกากี แม้ในยุคต้นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะได้ตั้งลูกหม้อสมช.เป็นเลขาสมช.ได้หนึ่งคนก่อนที่ตำแหน่งนี้จะกลายเป็นของนายทหารจากกองทัพบกถึงห้าคนเป็นเวลายาวนานเกือบเก้าปี ย้อนไปรัฐบาลยิ่งลักษณ์โยกพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปเป็นเลขาสมช.ให้นายถวิลไปนั่งตบยุงเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเปิดทางให้พลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์พี่ชายของคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ขึ้นแท่นเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลขาธิการสมช.คนที่สองในรัฐบาลยิ่งลักษณ์คือพลโทภราดรพัฒนถาบุตรโยกจากที่ปรึกษานายกมาเป็นรองเลขาธิการสมช.แล้วย้ายนายสมเกียรติบุญชูไปเป็นที่ปรึกษานายกจนทำให้สามอดีตเลขาธิการสมช.ทำจดหมายเปิดผนึกถึงนางสาวยิ่งลักษณ์คัดค้านเรื่องดังกล่าวอ้างเหตุผลโยกย้ายไม่เป็นธรรมไม่สอดคล้องกับระบบคุณธรรมทำลายขวัญกำลังใจของข้าราชการสมช.แต่ก็ไม่เป็นผลสุดท้ายนางสาวยิ่งลักษณ์หนีบ่วงกรรมไม่พ้นต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากการโยกย้ายนายถวิลแบบไม่เป็นธรรมไม่ชอบด้วยกฎหมายนายถวิลจึงได้กลับไปดำรงตำแหน่งเดิมอีกครั้งและสามารถผลักดันให้นายอนุสิทธิ์คุณากรลูกหม้อสมช.ขึ้นสู่ตำแหน่งเลขาสมช.ได้สำเร็จในยุคต้นของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่มาจากการรัฐประหารหลังจากนั้นเป็นต้นมาตำแหน่งนี้ก็ตกเป็นของห้านายพลจากกองทัพบกไม่เคยเป็นของลูกหม้อสมช.อีกเลยภาวะการที่คนในหมดโอกาสเติบโตตามสายงานของตัวเองทำให้พลเอกประยุทธ์ในขณะนั้นกล่าวในที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าต้องขอโทษด้วยกับคนที่ไม่ได้ขึ้นจะตั้งเป็นที่ปรึกษานายกซึ่งเป็นตำแหน่งที่เทียบเท่า สี่สิบเอ็ด ให้โดยรองเลขาธิการสมช.ที่มีความอาวุโสสูงสุดในขณะนั้นคือนางสิริวัลสุคนธมานมาถึงรัฐบาลเศรษฐาตำแหน่งเลขาสมช.ก็ไม่ถึงลูกหม้อองค์กรอยู่ดี โดยปล่อยให้ว่างอยู่หลายเดือนก่อนจะโยกพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ไปนั่งเก้าอี้นี้จนเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ขณะที่ในรัฐบาลแพทองธารจับตากันมากว่าคนในจะได้โอกาสก้าวสู่จุดสูงสุดในตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือไม่ ล่าสุดนายฉัตรชัยบางชวดไม่ชวดตำแหน่งได้เป็นเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติแล้ว หลังครม.เพิ่งมีมติไป โดยจะเกษียณอายุราชการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สิ่งที่ต้องจับตาคือหลังจากลูกหม้อได้ทำหน้าที่จะทำได้ดีแค่ไหน สมกับที่รอคอยมานานเกือบสิบปีหรือไม่